นี่จ้าเพื่อนๆเข้าสวนวันนี้ ดูเอาดูเอานี่ โอ้โห เพื่อนๆเอ้ยหิวข้าว ไม่รู้จะทำอะไร นึกอยู่ตั้งนานเนี่ย เข้าสวน <laughs> มองไปมองมาเห็นมะเขือ เห็นมะเขือก็อยากกิน เอ่ออะไรนะ น้ำพริก แต่ว่าก็อยากเก็บไว้ให้มันได้เยอะๆ จะแกงไตปลา น้ำพริก เอ่อ ลูกสองลูกก็กินได้เนาะ แต่ว่าอยากเอาไว้ให้มันได้เยอะ สะสมไว้เพื่อนๆสะสมไว้นี่ ต้นนี้มีอยู่สามต้นนี้สองต้นหนึ่งหนึ่งต้นหนึ่งสองอู้อันนั้นน่ะ อันนี้ใหญ่แล้วมันน่าเก็บแล้วนี่ เพื่อนนี่ นี่มันน่าจะแก่แล้ว เก็บเก็บลูกเนี่ย ดูพริกดูพริกดูพริกนี่ อุ้ยตำน้ำพริกหนุ่ม เพื่อนๆดู แม็กก็มีเยอะอยู่นะนี่ อุ้ยนั่นดอกร่วงแล้วอุ้ยดอกร่วงแล้ว จะต้องไปหา อะไรมาใส่ปุ๋ย ได้ลูกหนึ่งก่อนอู้ลูกนี้ใหญ่แท้ ลูกนี้ใหญ่แท้แต่ยังไม่แก่ลูกนี้ คิดเมนูยังไม่ออกนะเนี่ยเห็นไหมนี่ถั่วถั่วเก็บเก็บ ตำตำไว้อุ้ยนี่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  อู้อันนี้จะแก่แล้ว จะแก่แล้วก็เก็บไว้ ไปอวดเปิดคลิปให้ฝรั่งดูฝรั่งขอเม็ดอีก มีแต่คนขอเม็ด <coughs> เลยไม่กล้ากินเลยถั่วยาย <laughs> กลัวไม่มีเม็ดให้เขา เอ้ย นี่ อุ้ยหนูดูตรงนี้ ทำอะไรกินดีล่ะเพื่อนๆช่วยบอกยายหน่อย ดูพริกตรงนี้มันสวยเกิน แต่มีแต่พริกนะเนี่ยมีแต่พริกนะเนี่ยพริกทั้งนั้นเลยนี่ พริกทั้งนั้นเลยนี่ มันจะแก่ให้ได้กินจะสุกหรือเปล่า อยากกินยำหอยดองก็อยากเพื่อนๆเอาอันไหนกันดีเนี่ย โอ้ย นี่ นี่นี่นี่อันนี้ก็แก่แล้วที่แน่ๆเก็บอันนี้ก่อน พริกทอดสเปน ที่แน่ๆเอาอันนี้ก่อน เอาไว้เดี๋ยวมันแก่มันไม่อร่อย เอาไปทอดก่อนนะคะ พริกทอดสเปน เอาเก็บหมด เดี๋ยวเอาอันไหนเก็บ ใหญ่ๆเอาไว้เอาเมล็ดอันหนึ่ง ดูพริก ทำอะไรคิดว่ามีปลาส้มอยู่ทอดปลาส้มกินบ่ แกล้มกับพริก เห็นก็อยากเก็บเนาะ ทอดปลาส้มดีกว่า <laughs> ทอดปลาส้ม อยากกินไอ้นั่น ไอ้ยำหอยดอง เอาหอยดองออกมาอยู่ ไว้วันหลังดีกว่า วันนี้ไปทอดปลาส้มปลาร้าปลาร้าไม่ใช่ปลาส้ม เก็บถั่วก่อน อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะ มันจะออกสีขาวๆเอาไว้ทำพันธุ์เหมือนกันเลยนี่ มันจะไม่สีเขียว อีกอันหนึ่งมันจะเป็นสีเขียวนี่ไง ที่มันอันที่ยาวมากสีเขียวนี่ เห็นไหม สีมันแตกต่างกันไป ถั่วทหารก็มีนะนี่แต่ว่ามันไม่ค่อยมันอาจจะสู้แดดทางนี้ไม่ได้สู้อากาศทางนี้ไม่ได้ดู มันไม่ค่อยสวย เราเลือกเอาพันธุ์ไหนที่มันใช้ได้นี่พันธุ์แบบนี้แบบนี้ไม่มีเมล็ดเลยได้นี่นี่ดูมี มีอยู่แค่สามเม็ดนี่ หนึ่งเม็ด สองเม็ดสามเม็ดเอง <laughs> เอาแตงกวาอีกอันนึงนี่ แตงกวา ได้แล้วไปนายยายจะไปทอด ปลาร้ากิน จะเข้าบ้านแล้วลืมไปพี่เหมือนเขาบอกว่า ตอนเย็น เขาจะกินไอ้ มะเขือเทศสลัด แล้วก็ ให้ต้มมันฝรั่งให้เขาหน่อย ก็เลยมาเก็บไปเลย จะได้ไม่ออกมาอีกตอนเย็น ออกมาอยู่แต่ว่า ออกมาเดินเล่นเฉยๆ เก็บมะเขือเทศไป ไว้เลยเดี๋ยวขุดมันภาษาขุดมันฝรั่งด้วย มะเขือเทศปีนี้ดีอยู่ ไม่สุกพร้อมกันอะนะ สุกไปเรื่อยๆ ได้แล้วเดี๋ยวขุดมันฝรั่งอีกนิดนึงมีอยู่ใน โรงรถแต่ว่าไม่เยอะ ดินเริ่มแข็งและเริ่มขุดยากแล้ว ดินเริ่มแข็งนะเพื่อน อย่างนี้แหละยายกว่าจะได้กินข้าว บ่ายโมงกว่าแล้วเพื่อนๆเอ้ย ทำกว่าจะเสร็จก็ บ่ายสอง ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเด้อนี่ วันนี้เขาให้ต้มแบบ ปอกเปลือกถ้าต้มแบบปอกเปลือกต้องเอาหัวใหญ่ๆถ้าต้มทั้งหมดเลยก็เอาหัวเล็กๆก็ได้ หมดแล้วมั้ง ตรงนี้ขุดแหละ ดินแข็ง ดินแข็งเป๊กเลย เริ่มขุดยากแล้ว ดูดิ แข็ง เดี๋ยวงัดอีกทีนึง นี่นะคะ เดี๋ยวขอล้างก่อน มาเก็บสีเหลือง ไปกินเอง กินเล่นๆ สีเหลืองหวาน หวานเจี๊ยบ หวานเหมือนผลไม้ เอ้ยนี่สีเหลืองนี่รีรีแต่จริงๆดกดกทุกปีที่แล้วปีนี้ทำไมไม่ดกก็ไม่รู้นะสีเหลืองเนี่ย นี่ นะ นี่ ว่าไม่ดกก็พอได้ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว ขอให้มันสุกทันเหอะ นี่ขอให้มันสุกทันเหอะ มันสุกไม่ทันนะสินี่ ไปดูเหมือนฝนจะตกเลยโอ้ยเพื่อนๆลืมเก็บไข่สามสี่วันแล้วเดี๋ยวไปเก็บไข่แป๊บ <laughs> นี่จ้าเพื่อนๆเข้าสวนวันนี้ดูเอาดูเอานี่ โอ้โห องุ่นไปดองแอปเปิลไปดอง มันฝรั่งพี่หมื่นกับมะเขือเทศ สวนยายยังไม่รู้เมนูนะคะเก็บมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนี่ เออ บ่ายโมงแล้วจ้า เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวกินอะไรเดี๋ยวตามมาดูกันนะคะ